สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวรัชยา อิทธิจรูนค่ะ
ดิฉันนางสาวสิมิลัน มรรษทวีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพิพิธภัณฑ์บัวที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกันค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในธรรมชาติและต้องการศึกษาบัวหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
ไปดูกันเลย
พิพิธภัณฑ์บัวตั้งอยู่ใกล้บริเวณประตู 2 ของมหาวิทยาลัย บนถนนรังสิตนครนายก จังหวัดปทุมธานี สถานที่นี้ถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของมหาวิทยาลัย และยังเป็นแหล่งรวมความรู้ทางธรรมชาติที่โดดเด่นมากที่สุดในประเทศไทย พิพิธภัณฑ์บัวก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2543 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ซึ่งพระองค์ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการอนุรักษ์และเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับบัว สถานที่แห่งนี้จึงกลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และศึกษาวิจัยเกี่ยวกับบัว โดยรวบรวมบัวมากกว่า 300 ชนิด จากทั้งในและต่างประเทศ
รู้ไหมคะว่าพิพิธภัณฑ์บัวนี้แบ่งออกเป็นกี่ส่วน ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย
ส่วนตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ เป็นลานบัวนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงหน้าของพิพิธภัณฑ์บัวนะคะ มีบัวหลากหลายชนิดมากกว่า 100 สายพันธุ์
บัวพันธุ์ใหม่ที่พบในพิพิธภัณฑ์บัวชื่อว่า ธัญกาญ ที่มาของชื่อคือ ธัญ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กาญ ความหมายคือ แดงดำ เป็นบัวที่บานในช่วงเวลากลางคืน ค้นพบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ภูรินทร์ อัครกุลธร
ค่ะ ตรงนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของอนุบาลบัวที่ทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยได้ทำการเพาะเลี้ยงก่อนที่จะนำไปจำหน่ายค่ะ
ในพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์ เราสามารถพบสระบัวที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม โดยมีบัวหลากสีสัน บานสะพรั่งตลอดปี พร้อมทั้งยังมีนิทรรศการให้ข้อมูลเกี่ยวกับวงจรชีวิตของบัว และความสำคัญต่อระบบนิเวศ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถทดลองทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเพาะพันธุ์บัวด้วยตัวเอง ปัจจุบันยังมีการนำบัวไปทำผลิตภัณฑ์มากมาย 1. ผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม ใบบัวและดอกบัวสามารถนำไปใช้ในการตกแต่งอาหารและทำเครื่องดื่มสมุนไพร 2. ผลิตภัณฑ์งานฝีมือ ดอกบัวอบแห้งและใบบัวถูกแปรรูปไปเป็นงานหัตถกรรม 3. สินค้าแฟชั่นและสิ่งทอ เส้นใยจากก้านบัวถูกพัฒนาเป็นผ้าไหมผสมใยบัวที่มีลักษณะเฉพาะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสวมใส่สบาย 4. การอนุรักษ์และศึกษา พิพิธภัณฑ์ยังจัดแสดงการแปรรูปบัวในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการใช้บัวในวิถีชีวิตประจำวัน และกระตุ้นจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์บัวที่มีความสำคัญในเชิงนิเวศและวัฒนธรรมไทย ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์บัวไม่ได้เป็นเพียงแหล่งเรียนรู้สำหรับนักศึกษาและนักวิจัยเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจทั่วไปได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ผ่านการจัดแสดงที่หลากหลาย ตั้งแต่กระบวนการปลูกบัว การดูแลรักษา ไปจนถึงการใช้บัวในชีวิตประจำวัน
อย่างไรก็ตาม พิพิธภัณฑ์ยังต้องการการพัฒนาด้านการประชาสัมพันธ์ เนื่องจากการเยี่ยมชมในวันหยุดสุดสัปดาห์จำเป็นต้องมีการนัดหมายล่วงหน้า ซึ่งอาจจะไม่สะดวกสำหรับบางกลุ่มผู้เยี่ยมชม นอกจากนี้อาจจะต้องเพิ่มระบบข้อมูลออนไลน์ เพื่อรองรับผู้ที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติม สำหรับผู้ที่สนใจเข้าชม พิพิธภัณฑ์บัวเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยไม่มีการเก็บค่าเข้าชม แต่หากเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์จำเป็นต้องมีการนัดหมายล่วงหน้า ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook พิพิธภัณฑ์บัว มทรธัญบุรี หรือ www.lotus.rmutt.ac.th